ผมพีทแลนะครับผมเร็วๆนี้นะฮะใครที่ชอบกินของกินเด็ดๆอร่อยๆนะฮะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Peach Eat เด็ดนะครับผมอีกหน่อยเนี่ยผมจะมีไลฟ์ขายของกินอร่อยๆในนั้นเด็ดๆนะฮะรับรองว่าผมคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะฮะฝากเข้าไปกดติดตามมาด้วยนะฮะได้ที่แฟนเพจ Facebook Peach Eat เด็ดนะครับฝากด้วยนะครับผม
สวัสดีคนดูทุกคนนะวันนี้ผมอยู่ถนนพระราม 9 เลียบมอเตอร์เวย์นะครับผมจะพามาร้านร้านหนึ่งนะฮะร้านนี้ไม่ธรรมดาเจ้าของร้านเนี่ยน่ารักมากน่ารักมากเคยออกรายการ Take Me Out และผู้ชายก็บอกเป็นคู่แท้เลยดีกว่าแล้วเขาไปเจอกันในรายการ Take Me Out แล้วเขาก็มาคบกันจริงๆนุนีน่ารักมากผู้ชายเป็นคนใต้แล้วก็สาวนุนีนี่เป็นคนลาวเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าเฝอแบบลาวแท้ๆนะฮะเป็นยังไงตอนนี้ร้านเนี่ยผมลืมบอกไปว่าชื่อเฝอแซ่บหรอยครับผมไปฮะ สวัสดีครับสบายดี ก็สบายดีครับผมไม่มีไข้ไม่มีอะไรครับผมสบายดีครับสบายดีเอ้ยสบายดี เออได้ยินแต่เสียงเด้อผมบอกน่ารักกว่าล่ะสวัสดีนี่ฮะนุนีนะฮะ
โดยติดตามอยู่เด้อโดย
โอ้ ติดตามอยู่เหมือนกันโอ้ยพูดไม่เป็นตอนนี้เริ่มไม่เป็นตัวเองแล้วแต่เราจะมาน่ารักเรื่องหน้าตาอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมาดูอาหารด้วยนะฮะ
โดย
มีอะไรแนะนำไหมวันนี้
คือถ้ามาฮ้านเฮาต้องกินเฝอลาว
เฝอลาว
โดยเฮาจะมีหมูเนื้อแยกหม้อให้ลูกค้าเลยสำหรับแม่นไผบ่กินหมูกินเนื้อมั่นใจได้เลยเฮาแยกให้โดย
เดี๋ยวให้เขาเตรียมมาให้ดีกว่าว่าเป็นยังไง
โดย ได้เลยจัดแบบจัดเต็มเลยมื้อนี้
จัดให้หน่อยนะจ๊ะ จัดเต็มเลย
จัดเต็มเลย
โอเค ได้เลยครับเดี๋ยวรอที่โต๊ะเนาะไปฮะ
<laughs> โดย
มาครับผมนี่งงอะอะไรกินกับอะไร
หมูทาปลาแดกมาละเด้อ
โอ้ นี่ฮะหมูทำ
โดย
อะไรกินกับอะไรยังไงฮะ
ขออนุญาตเด้อโดย
นั่งเลยค่ะ โดดว่าอะไรครับ
โดยแปลว่าครับหรือว่าค่ะเป็นภาษาสุภาพ
อ๋อเป็นภาษาสุภาพมันมีอะไรทานอะไรยังไงบ้าง
โดย นี่เลยต้องกินเป็นเฝอ
อันนี้เฝอ
อันนี้คือเฝอเนื้อ
คือกินเปล่าๆอย่างนี้เลยนะฮะ
โดยสามารถกินกับผักเครื่องเคียงต่างๆได้เลย
อันนี้ก็กินกับผักกินกับเครื่องเคียงได้
โดยแต่ว่าแนะนำว่าเวลามาห้านเฮาต้องซิมน้ำซุปก่อน
ต้องชิมน้ำซุปก่อนอันนี้นะฮะ
โดยเพราะว่า โดยน้ำซุปค่อนข้างเข้มข้นจะมีมะนาวเนาะอันนี้จะเป็นผักดอง
ผักดอง
โดยมันเป็นแตงกวาแครอทที่ว่าดองสดทุกมื้อโดย
แตงกวา ฮะนี่แตงกวาแครอทสดๆนะครับ
ส่วนอีก โดยแม่นอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้เป็นน้ำจิ้มถั่ว
น้ำจิ้มถั่ว
จิ้มกินกับผักแต่ว่าลูกค้าบางคนก็มักเอาลงในน้ำซุปถ้าเอาลงในน้ำซุปจะเปลี่ยนรสชาติไปอีกแบบหนึ่ง
อันนี้เป็นแบบลาวแท้ๆเลย
แบบลาวแท้ๆเลยโดยแล้วก็ต่อมากะปิขาดบ่ได้
กะปิ
กะปิกระปุกน้อยๆโดย อันนี้หมดของใหม่ได้เด้อบางคนอาจจะบอกว่าคือให้น้อยเดียวคือที่จริง
ทำไมให้น้อยเดียวแต่หมดของใหม่ได้นะฮะ
แมนแล้วก็มากับผักสดเลยเนาะมีสลัดโหระพาถั่วยาวถั่วงอก
ครับที่ทานคู่
ซุปผักให้
กับ เฝอนะ
เฝอ โดย
แล้วอันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นต่ำตอนเนาะที่ว่ามาแล้วขาดบ่ได้เลยเนาะ
คำว่าตำต่อนมันคืออะไรครับ
มันคล้ายๆคือถ้าคนไทยเขาเรียกเกาเหลาตำเกาเหลา
เป็นตำเกาเหลา
แบบบ่มีเส้นอันนี้จะไม่มีหมูไม่มีเนื้อมีแต่พวกไก่ปลาทะเลสามารถกินได้หมดเลย
อ๋ออันนี้ไม่มีหมูมีเนื้อเป็นแบบไก่ปลาทะเลนะครับจะอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าตำต่อนนะครับผมด้านนี้เรียกว่าอะไรนะฮะ
จ้ะ แมน โดย โดย โดยอันนี้เอิ้นว่าข้าวเปียกเนาะคนไทยเขาจะเอิ้นเส้นก๋วยจับยวน
ข้าว
โดยแต่คนลาวจะเอิ้นข้าวเปียก
อ๋อเป็นเส้นก๋วยจับยวนเป็นหมูนะฮะ
โดยแล้วก็ต่อมานี่เลยเมนูใหม่ของเฮา
โอ้ยน่ากินเนอะ
หมูทาปลาแดก
หมูทาปลาแดก
โดยอันนี้เฮาย่างแล้วเฮาทาปลาแดกไปด้วยก็จะมีกินกับข้าวเหนียวแล้วก็แจ่วของเฮากับปลาแดกเอามาจากสปป.ลาวเลย
นี่ อันนี้มาจากสปป.ลาวเลย
โดยก็จะเป็นสูตรของห้านเฮาเอง
อุ้ยคือจะบอกว่าบรรยากาศร้านน่านั่งมากแต่เอางี้จริงๆแล้วอ่ะอยากถามเรื่องส่วนตัวมากกว่า
เป็นแจ่วปลาแดก โดย <laughs>
ถามจริงในรายการวันนั้นน่ะเขาเลือกเราหรือเราเลือกเขา
โดย เราก็เลือกเขาเพราะว่าเราเปิดไฟให้ดี
ถามนิดนึงทำไมถึงเลือกอ๊อฟ
ตอนนั้นน่ะคือผู้ชายคนแรกก็ไม่ชอบคนที่สองกับบ่มักคนที่สามกับบ่ได้แต่คนที่สี่คือ ดูเป็นธรรมชาติพูดผิดพูดถูกตลอดนะก็เลยบอกว่าถ้าเทคกันไปแล้วถ้าบ่ได้เป็นแฟนก็ขอให้ได้เป็นพี่เป็นน้อง
อ๋อ ก็เป็นเพื่อนรู้จักกันไปเป็นพี่เป็นน้องรู้จักกันไปแต่อันนี้ก็กลายเป็นคู่จริงๆนะที่เขาก็มาคบกันจริงๆนะครับแล้วก็มาทำกิจการร่วมกันหรืออะไรก็แบบน่ารักมากๆเนาะมาเรามาชิมกัน
แมน โดย โดย จ้ะ
เริ่มจากนี่ก่อนเนาะ
ได้เลยจ้ะ
นี่เขาเรียกว่า
เฝองัว
ขอชิมน้ำครับเขาบอกให้ชิมน้ำ
นี่ โดย
อุ้ยน้ำโคตรดี อันนี้คือดีเลยครับคือมันจะมีความหวานนะครับอร่อยมากนะครับแล้วก็นัวด้วย อันนี้เราก็ปรุงได้ด้วยใช่ปะ
ปรุงได้เลย
เพราะมันเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยว
โดยแม่
นะฮะเราปรุงตามรสชาติของเรา เราชอบกินเผ็ดเราก็ใส่เผ็ดไปนะครับ
ใส่มะนาวนะมันจะแซ่บแบบหอมมะนาว
ฮะมะนาวมันจะมีความหอมนะครับ
โดย และที่สำคัญคือแบบหมูเนื้อเขาจะแยกถ้วยเลยสีเหลืองจะเป็นเนื้อ
สีเหลือง
สีขาวจะเป็นหมูรสชาติก็จะแตกต่างกันเลยหมูกับเนื้อ
อ๋อ ขอช
ความหอมอย่างนี้นะ
ิมก่อนฮะนี่ชิมหมูก่อน
โดย
รสชาติมันถ้าพูดถึงความคล้ายคลึงมันมีฮะแต่มันจะเห็นความแตกต่างอยู่นะ ลองครับได้เดี๋ยวนี้ให้นุนีพักก่อนนะครับได้ครับขอบคุณนะครับ รสเดิมอร่อยแล้วไม่น่าปรุงเลยกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวไปแล้วตอนนี้ น้ำจิ้มเป็นแบบถั่วๆนะครับ feel แบบคล้ายๆน้ำจิ้มหมูเต๊ะ น้ำจิ้มถั่วอร่อย บอกถึงคนลาวแท้ๆนะครับว่าที่เมืองไทยก็มีอาหารลาวที่หลายร้านแหละเฝอมันก็เป็น feel แบบ ก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า ที่จริงร้านของนุนีกับอ๊อฟเนี่ยเขาเพิ่งมาเปิดย้ายมาที่นี่นะครับได้เดือนเดียวเองครับอย่าใครที่ดูเทปผมอยู่อย่าเผลอไปร้านเก่านะแวะมาที่นี่นะฮะอยู่ตรงถนนพระราม 9เลียบมอเตอร์เวย์นะ หมดแล้ว เรามาลองต่อน ตำต่อนโดย หอมปลาร้า ตำต่อนก็จะแบบ ที่ผมเห็นเครื่องเนี่ยก็จะมีแมงกะพรุน หมูยอหมึกกรอบนะครับมีกุ้งนะครับไส้กรอกลูกชิ้นก็มีหลายๆอย่าง เราลองหมูปลาร้าดูครับ หมูอันนี้ครับคือเขาจะทาปลาร้าทาไปแล้วก็ย่าง คือมันหวานหมูแล้วมันก็มีแบบแต่กลิ่นปลาร้าไม่แรงนะ ลองกินเนี่ยน้ำจิ้มที่เป็น original นะครับมาจากลาวแท้ๆเลย ปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่ทานได้แต่ว่าอาจจะไม่ถนัดเรื่องปลาร้าอะไรมากนะแต่เราก็จิ้มเลย อร่อยอ่ะกินกับข้าวเหนียวน่าจะเด็ดเลย คิดถึงว่า เรากินห่อหมกแต่ว่ามันมีกลิ่นปลาร้าอยู่คล้ายๆแต่ กลิ่นนั้นแต่ว่ามีกลิ่นปลาร้าขึ้นมา ลองข้าวเปียกแต่ว่าข้าวเปียกมันจะเป็นแบบนี้ น้ำซุปของหมูอ่ะ มันจะมีความเข้มข้นกว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบน้ำซุปของอันเนี้ย คนดูครับ เฝอเนี่ยของประเทศอะไรครับคอมเมนต์มาบอกผมหน่อย หมดแล้ว ต่อ
โดยรวมๆนะครับผมว่าตัวเฝอกับตัวข้าวเปียก ผมว่าอร่อยนะตัวน้ำซุปเขาเนี่ยจะกลมกล่อมมากๆนะฮะชอบอันนี้เลยผมว่ามันแบบมันเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแต่แบบหอมๆน้ำแบบกลมกล่อมมากเหมือนที่เขาบอกว่าไปหมักอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่า อยากไปคุยอะ ไปฮะไปเดี๋ยวไปคุยอะอยากไปคุยกับพี่นุ อยากไปคุยกับนุนีมาเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่านะฮะอยากจะบอกว่าตัวเฝอกับตัวข้าวเปียก
ข้าวเปียกอ๋อ
ข้าวเปียก น้ำซุปแบบอร่อยมาก
อืมขอบใจหลายๆโดย
แบบหอมมากๆมันแบบ มันกินแล้วมันแบบมันนัวมากๆอยากให้
อืม
นุนีฝากร้านหน่อย
โดยฝากฮ้านเฝอแซ่บหรอย by ลายพรางนี่เด้อฮ้านน้อยๆเนาะที่นุนีกับพี่อ๊อฟตั้งใจหลาย
อ่า
เป็นอาหารลาวแท้ๆเนาะแม่นไผที่อยากซิมฝีมือแท้ๆของนุนีเนาะ
อืม อ่าฮะ
แล้วเป็นอาหารลาวโดยที่แบบบ่ได้ดัดแปลงหยังเลย
ครับ เป็นอาหารลาวแท้
สามารถโดยสามารถมากินได้เนาะฮ้านตั้งอยู่เลียบมอเตอร์เวย์พระราม9สุวรรณภูมินั่นเองเนาะหรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ว่าเฝอแซ่บหรอย by ลายพรางจะขึ้นมาเลย
อันนี้จะเป็นที่ใหม่แล้วเนาะ
โดยอันนี้เป็นที่ใหม่เลยปักหมุดใหม่เรียบร้อยโดย
เรียบร้อยแล้วเนาะ ลองมาแวะดูแล้วกันนะเพราะว่าอาหารเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าโดยเฉพาะเฝอเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะฮะขอบคุณนุนีด้วยนะจ๊ะ
ขอบใจหลายๆเด้
ขอบใจนะครับผม
ออุตส่าห์ติดตามแบบคิดตลอดเลยว่าเอ๊ะเราสิอยากมาฮ้านเฮาบ่น้อแบบ
อยาก
คิดตลอดเลยว่าแบบอยากให้มาเด้อหยังซี้นะ
ตอนแรกรู้ว่ามีที่เก่าแต่ทีมงานบอกว่าเฮ้ยพี่พีทมาลองกินร้านนี้ไหมเฮ้ยบอก
โดย โดย
อยากเอาสักครั้งมากินเฝอแบบเฮ้ยอร่อยมากจริงๆนะฮะ
อืม โดย
ลองแวะมาฝากสำหรับ FC สปป.ลาว
ก็คืออย่าลืมติดตามพี่พีทเด้อบอกเลยว่าหน้าฮักแฮงตัวเท่แบบหน้าใสแอบเขินแม่ครัวคือมือฉัน
ฝาก FC สปป.ลาวทุกคนด้วยนะครับผมใครที่อยู่เมืองไทยจริงๆยังไม่เคยมาร้านของนุนีเนี่ยก็แวะมานะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาวอยากจะรู้ว่าเฝอเด็ดๆเป็นยังไงมาลองดูนะฮะวันนี้ไปก่อนนะฮะ
โดย บ๊ายบายที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยเด้
นี่เอาละค่ะ
อ
มาละ ตอนนี้ทางช่องพีทอีทแหลกนะครับมีกิจกรรมใหม่นะครับคือการแจกเหรียญ fan token นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะ QR code ไว้ให้นะครับผมใครที่เล่นแอป Bitkub อยู่เนี่ยสามารถเข้าไปสแกนนะครับแล้วก็รับเหรียญ fan token กันได้เลยนะครับส่วนสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักว่าเหรียญ fan token คืออะไรนะฮะสามารถคลิกนะครับได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆครับรวมถึงวิธีการใช้งานนะครับได้เข้าถึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ได้มากขึ้นด้วยนะฮะรวมถึงมีกิจกรรมสนุกๆให้ร่วมทำกันอีกมากมายแล้วครับผมที่สำคัญนะฮะอีกหน่อยเนี่ยเราก็สามารถนำเหรียญ fan token เนี่ยไปขายได้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับสแกนเหรียญ fan token ที่ผมแจกด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะ